สวัสดีครับผมก็จากคลิปที่แล้วที่เราเปิดตัวของ Secret Lair ไป ก็มีตัวของ Deadpool เข้ามาด้วย แล้วก็เราบอกไว้ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำ deck Deadpool กันนะครับ อันนี้เราเป็น deck ของเป็นแบบ deck tech นะ ไม่ได้เป็น deck เต็ม ก็คือเป็น Deadpool เป็น deck Deadpool ที่ผมคิดไว้แล้วผมแบบอยากจะทำก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เริ่มที่ตัวของ Deadpool ก่อน Deadpool เนี่ยเป็น creature สี่ mana สีดำแดง เทคบอกไว้ว่าเมื่อตัวนี้ลงมา ตอนลงมาไม่ใช่ trigger นะครับผมลงมาเป็นเขาเรียกว่าเป็น replacement effect ลงมาปุ๊บ แลก text block กับตัวอื่นเลยนะครับ ซึ่ง text ของ Deadpool เนี่ยของตัวมันเองอะครับ ก็คือบอกว่าเมื่อเริ่ม upkeep ของเราเจ็บสามแล้วก็มี activate ก็คือจ่ายสาม sac คนอื่นได้จั่วโยนของเสียให้เขาแหละ ทีนี้ Deadpool ที่ผมอยากจะเล่นเนี่ย มันก็คือ Deadpool Mirage นะครับ Text Mirage เนี่ยคือบอกว่าเมื่อโจมตีมันจะสร้าง Copy ของตัวเองออกมา ตามจำนวน Opponent ที่ไม่ได้ถูกโจมตีนะครับ ก็คือถ้าเล่นกัน สี่ คนเนี่ย เราตี หนึ่ง คนมันจะสร้าง Copy ออกมาอีก สอง ตัวนะครับ ผมไปตีคนที่เหลือ เพราะฉะนั้น เทคที่คิดไว้คือครั้งแรกที่ Deadpool ลงมาเนี่ย มันจะต้อง Copy เอ้ยจะต้องแลก text Mirage ของฝั่งเราเองนะ ซึ่งเราจะใส่อะไรบ้างก็เดี๋ยวไปดูกัน อย่างแรกเลยเราก็ต้องใส่ตัว Mirage นะครับผมก็จะเป็นดาบ Mirage นะ ที่เหลือก็เป็นพวก creature ที่มันมี Mirage ติดเข้ามานะครับ มีตัวหนึ่งที่จะทำให้ Deadpool ของเราเนี่ยยังคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆ ก็คือตัวของ Master Multiply นะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่บอกว่า Legend Rule เนี่ยจะไม่ส่งผลกับตัวโทเค็นที่เรา control นะครับ ซึ่งมันหมายความว่าถ้าเราเอา Deadpool เป็น Mirage ครับ ตีไปปกติมันจะมี Legend Rule ส่งผลออกมาทำให้เราต้องเหลือ Deadpool ได้แค่ตัวเดียวนะครับ คือลงมาได้แลกอยู่แล้ว เพราะว่าเป็น Replacement Effect ของการ Enter ครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันจะต้องเลือกนะครับผม Deadpool ให้เหลืออยู่แค่ตัวเดียว ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามี Master Multiply อยู่นะครับไอ Deadpool กองนั้นที่เหลือครับผมหลังจากที่แลกเทคไปแล้วอ่ะมันก็ยังคาบอร์ดอยู่นะ Mirage อ่ะผมดูแล้วว่าดำแดงมันใส่ได้แค่สิบใบ ฉะนั้นเราก็จะสรรหาตัวอื่นๆเพิ่มเข้ามา ซึ่งก็จะเป็นตัวที่ create copy ได้นะครับทำให้เราสามารถสร้าง Deadpool ทั้งหลายทั้งแหล่ได้ ตัวของ Redouble เนี่ยจริงๆอาจจะไม่ได้ใช้นะ เพราะว่ามันจะนับ creature ที่อยู่บนบอร์ดก่อน แล้วค่อยสร้าง Copy ตามเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้แต่ว่าถ้าเกิดว่าในจังหวะที่ตัวของ Master ไอ้ Master Multiply เนี่ยมันอยู่เนี่ยเราจะได้สร้าง Copy ของ Deadpool เพิ่ม แต่ถ้าไม่มีตัวนี้อยู่ก็พวก Mirage ทั้งหลายครับ เดี๋ยวมันสร้างเพิ่มมาให้เป็นเทคตอนตีนะ อันนี้ก็ที่เหลือเป็น Copy สร้าง Copy ติด Legend ช่างมันครับผม ติด Legend Rule ช่างมันนะอย่างที่บอกลงมาแลกเทคเสร็จ ตายช่างมันเราเน้นป่วนบอร์ดปั่นบอร์ดนะครับ อ่ะแล้วก็มีพี่ Helm of the Host ตรงนี้ก็ช่วยให้เราสร้าง Deadpool ได้เรื่อยๆนะ แต่ว่า Deadpool ที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ติด Legend ทำให้ไอ้ Deadpool ตัวนั้นก็ยังคาบอร์ดได้เรื่อยๆครับ ถ้าจังหวะที่มันไม่มี Mileage มาให้แลกเนี่ยก็ แปะ Splinter Twin ไปก็ได้ครับ tap สร้างเอาไม่เป็นไร ครับ ต่อจากนั้นก็คือพวก อี ที บี นะ เพราะว่า เวลา Mileage เนี่ยแน่นอนว่ามันได้ อี ที บี Trigger นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่พวกที่ลงมาเจ็บหรือว่าสร้างโทเค็นแล้วเจ็บอย่าง Mirkwood Bats นะ แล้วก็ Purphoros Impact Small นะครับ Dagdroth Join Up กับ Warstorm Surge ก็โอเค เพราะว่ามันลงมามันนับ power แล้วยิงเลยนะครับ มันไม่สนใจว่า ไอตัวที่ลงมายังต้องอยู่บอร์ดไหม เพราะฉะนั้น Deadpool ที่เป็นตัว creature ห้าสามนะ เวลา Mileage เราตีไปเรายิงห้า สองรอบนะ นี่ หรือ Warstorm Surge ก็เหมือนกัน ครับ เสร็จแล้วอย่างที่บอกว่าพอเป็น Legend Rule มันต้องเลือกหนึ่งตัวอยู่ ตัวที่เหลือจะถูกนับว่าตาย เทคตายพวกนี้จะเกิด Blood Artist อย่างเงี้ย อ่า Marionette นะครับผม หรือว่า Serpod Catos หรือ Bastion of Remembrance เนี่ย พวกนี้จะติดหมดนะครับ อ่า แล้วก็ของดีของเด็ดก็คือ Grave Pact กับตัวของ Dictate of Erebos นะ creature เราตาย คนอื่น sac คุ้มค่าอิ่มอร่อยนะครับ ส่วนมาฮาดี้เนี่ย มันไม่ได้เป็น เทคตาย แต่ว่ามันมีการเกี่ยวข้องกับการตายนะครับ ก็คือจบ turn สร้าง Treasure Token ตามจำนวน creature ที่ตายใน turn นี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า Deadpool ได้ Mileage ยังไงเรามี Deadpool ตายอยู่แล้วแหละ อ่า ส่วน Mileage ตัวอื่นเนี่ย เวลาจบ combat มันจะ exile นะ โอเค ก็มีตัวนี้สร้าง โทเค็นนะครับผม พวก Leave Battlefield แล้วก็ เวลาที่ เผื่อเผื่อหรือเผื่อขาดไว้นะครับ ก็คือ Mileage ตัวอื่นอะเวลาจบ combat มัน exile เนาะถ้ามันไม่ได้เป็น Legend Rule เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะใส่พวกแท่น sac เข้ามาด้วยเสริมมานะครับ แน่นอนว่าพอเราใส่ Warren Soul Trader ก็เลย จะต้องใส่ตัวของ Gravecrawler นะครับผมมาเพื่อให้มันครบ combo นะ อันที่หกเนี่ย เอ็ม เอส จี เนี่ยก็คือเป็น อักษรย่อของผงชูรสนะ คือพวกนี้ใส่มาเพื่อ เสริมรสชาติผมเสริมความอิ่มนัวให้ เด็กเรานะครับโกโดเพราะว่าเราใส่ Helm of the Host นะ แล้วก็สามชาตัวนี้ซันชาเอ็กซิออสแล้วก็ Slicer เอามาแบบว่าวนบอร์ดไปหลอนๆนะครับผม Mirror Gallery กับ Mirror Box ก็มาเทคเดียวกับตัวของ Master Multiply นะทำให้ Legend Rule ไม่ส่งผลกับ Permanent เรา control นะครับอ่า ส่วนอันนี้มัน Legend Rule ไม่ส่งผลเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามี Mirror Gallery แล้วเราเอา Slicer เอา Deadpool มาแลก Slicer หรือ Alexios แล้วเราติดดาบ Mirage แล้วเราก็โยนไปเรื่อยๆมันจะแบบวนตีไปเรื่อยหลอนๆไป แต่ว่าเพราะมันจะมีโอกาสที่เวลาตีเสร็จปุ๊บเขาเอาตัวปลอมอะมาแลกมาแลกกับตัวของไอ้ Alexios Deadpool อะมันก็จะไปส่งตัวนั้นแทน เพราะฉะนั้นพอมันกลับมาหาเราเราค่อยย้ายดาบ Mirage ก็ได้ไม่มีปัญหาอ่าแต่ว่าถ้าทุกคนพร้อมใจกันอิ่มนัวเนี่ยเทคเนี้ยมันจะสุดยอดมากนะครับ ก็คือ Deadpool แลก Alexios แล้วติดดาบ Mirage นะครับคือที่จริงถ้าทุกคนพร้อมใจจะอิ่มนัวเนี่ยไอ้ Mirror Box กับ Mirror Gallery เนี่ยไม่ต้องใช้เลย เพราะว่าทุกคนจะส่งต่อความสนุกนะไปนะครับอ่าอันนี้ deck tech ก็มีประมาณนี้นะ ส่วนถ้าเป็น deck เต็มเนี่ย เดี๋ยวน่าจะต้องใส่เพิ่มก็คือใส่พวกเราตัด land ไปประมาณ สามสิบสาม ใบ มันก็จะเป็น เจ็ดสิบหก และเหลืออีก ยี่สิบสี่ ใบ ใส่พวก artifact mana mana ทั้งหลายเนี่ย ประมาณ ห้าถึงสิบ ใบ อ่า Deadpool มันมา ห้า ใบนะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อ Secret Rare มาเนี่ย จริงๆก็ใส่ได้หมดเลยนะ ก็บวกอีก สี่ ใบนะครับ มันก็จะเป็นเท่าไหร่แล้ว เจ็ดสิบหก บวก สี่ บวก mana อีก ห้า เหลืออีก สิบห้า ใบ ก็ใส่พวกใบ ramp ดำแดง ใบค่าอะไรพวกนี้ไปก็ได้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวผมจะลองจัดเป็น deck เต็ม แล้วก็เดี๋ยวทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้ละกันนะถ้าใครมี Deadpool แนวไหนนะครับผมที่คิดไว้ก็มาร่วมแชร์ได้นะครับผมก็อยากดูเหมือนกันว่า Deadpool ที่คนอื่นจะเล่นเนี่ยก็เป็นยังไงนะ ส่วนผมคิดว่า Deadpool Mirage เนี่ยปั่นดี ผมชอบ คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปตามตอบให้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผมขอบคุณครับ